กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 2 ครับประจำ week ที่ 4 ครับผม ก่อนไปรับชมครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับด้วยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 2 ประจำวันศุกร์ที่ 2 กันยายนครับเรามาดูผลการแข่งขันกันก่อนเลยครับวันนี้มีเตะด้วยกัน 1 คู่ครับแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายแกนอันดามันระนองยูไนเต็ดไป1-2 ทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 2 ประจำวันศุกร์ที่ 2 กันยายนเป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 อยุธยายูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 7 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มี 7 คะแนน อันดับที่ 2 สุพรรณบุรี FC แข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 5 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 4 มี 7 คะแนนอันดับที่ 3 แพร่ยูไนเต็ดแข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 7 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 7 คะแนน อันดับที่ 4 คัสตอมยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 6 คะแนน อันดับที่ 5 เชียงใหม่ FC แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 4 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 5 คะแนน อันดับที่ 6 ตราด FC แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 4 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 5 คะแนน อันดับที่ 7 นครปฐมยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 2 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 5 คะแนน อันดับที่ 8 ระยอง FC แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิง 2 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 5 คะแนน อันดับที่ 9 แกนอันดามันระนองยูไนเต็ดแข่ง 4 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 4 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 5 คะแนน อันดับที่ 10 อุทัยธานี FC แข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 4 คะแนน อันดับที่ 11 นครศรียูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 3 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 4 คะแนน อันดับที่ 12 เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 4 เสีย 6 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 4 คะแนน อันดับที่ 13 ชัยนาทฮอร์นบิลแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิง 4 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 3 คะแนน อันดับที่ 14 สโมสรฟุตบอลราชประชาแข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 2 เสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 2 คะแนน อันดับที่ 15 เกษตรศาสตร์ FC แข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 0 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 2 คะแนน อันดับที่ 16 กระบี่ FC แข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 3 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 1 คะแนน อันดับที่ 17 สมุทรปราการซิตี้แข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 1 เสีย 4 ผลต่างประตูได้เสียลบ 3 มี 1 คะแนน และอันดับที่ 18 อุดรธานี FC แข่ง 3 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิง 3 เสีย 7 ผลต่างประตูได้เสียลบ 4 มี 0 คะแนน ก็เริ่มกันแล้วนะครับผมกับวีคที่ 4 ครับผมสำหรับไทยลีก 2 วันนี้มีเตะ 1 คู่ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์ครับในวันพรุ่งนี้ครับมีเตะ 4 คู่ และวันอาทิตย์อีก 4 คู่ ชมร่วมเชียร์ทีมโปรดของคุณได้ครับผม และสำหรับผู้ชมใหม่ครับที่ยังไม่ได้กดติดตามครับผมก็ร่วมกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตในนัดถัดไปครับผมทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 แล้วก็ไทยลีก 3 ทั้ง 6 โซนครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ